สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ติดตามใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube Channel เลยนะครับชื่อช่องเดียวกันเลยโหราภาษากฎหมายนะครับ by ทนายแบงค์นะครับคลิปนี้เนี่ยนะเป็นคลิป สิบสอง ราศีประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องการพยากรณ์เนี่ยนะครับเอ่อผมเปิดช่องทางการดูดวงอีกรูปแบบหนึ่งนะเพราะว่า มีหลายท่านเนี่ยก็ ติดต่อมาทาง ไลน์ Official เนี่ยนะครับว่าอยากนัดดูดวงเนี่ย นะครับแต่ว่าไม่สะดวกนัดดูบ้างบางท่านอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะต่างประเทศนี่เยอะเลยนะครับเอ่อบางท่านเนี่ยไม่สะดวกที่จะนัดในเวลาที่ที่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากให้ผมมีช่องทางอื่นนะนะก็อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมมีอีกรูปแบบหนึ่งในการดูคือผมจะอัดคลิปเนี่ย ส่งไปให้เลยนะครับแล้วก็จะมีแต่ท่านเท่านั้นนะที่ดูได้นะครับคนอื่นจะเข้าดูไม่ได้นะครับโอเคไหมนะแล้วก็ไม่ต้องมาแบบมานั่งพิมพ์เป็นเอกสารมานั่งอ่านให้เสียเวลาด้วยนะครับ ถึงเวลาเนี่ยเราอยากรู้ว่าเออดวงของเราเนี่ยในปีนี้จะเป็นยังไงบ้างก็เปิดคลิปดูนะครับหรือเวลาผมส่งคลิปไปเนี่ยก็เซฟลิงก์เอาไว้นะครับผมจะยังไม่ลบลิงก์ออกยังไม่ลบวิดีโอออกนะครับท่านก็สามารถเข้ามาดูได้ตลอดเวลานะครับส่วนเรื่อง rate ราคาในการดูดวงเนี่ยนะครับก็ผมจะท่านไหนที่ add มาทาง ไลน์ Official เนี่ยมันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยว่ามี rate ราคาการดูดวงเนี่ยอะไรยังไงบ้างอยากได้เป็นคลิปคิดในราคาเท่าไหร่นะครับหรือดูใต้คลิปนี้นะครับ ใต้คลิปเนี่ยผมจะมีบอกเลยว่า ในอัตราใน rate ราคาเกี่ยวเกี่ยวกับการดูดวงหรือทำอะไรได้บ้างเนี่ยนะครับบอกไว้ให้เสร็จสรรพนะครับเอาละพูดมากเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะฮะดวงชะตาประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะมีดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์เลขเจ็ดนะครับตอนนี้โคจรไปเกษตรต้องจัดว่าดี <laughs> มันจะดีได้แค่ไหนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยในเดือนกันยายนนี้เนี่ยครับแต่ละคนดีไม่เท่ากันร้ายไม่เท่ากัน แต่มีแค่สองทิศทางไม่ดีสุดก็ แย่หนักเหมือนกันนะเพราะอะไรนะครับดาวพระเกตเนี่ยตอนนี้มันกุมลัคนาอยู่ตลอดทั้งดวงทั้งเดือนเลยดาวพระเกตเลขเก้าลองดูว่าพระเกตเนี่ยอยู่กับดาวเสาร์เห็นไหม ทั้งอยู่ในตนุเรือนและอยู่ในตนุลักษ์อยู่กับตนุลักษ์ด้วยอยู่กับลัคนาเลยนะครับ แล้วดาวดาวพระเกตเนี่ยนะเป็นดาวที่ชอบเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ชีวิตดีสุดหรือไม่ก็แย่สุดลงเหวไปเลยอันนี้จะดีหรือละหรือร้ายเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนเลยนะครับว่าพระเกตของท่านตอนเกิดมาเนี่ยพระเกตให้คุณหรือว่าให้โทษถ้าพระเกตให้คุณเนี่ยนะครับเดือนนี้ทั้งเดือนก็จัดว่าเป็นเดือนที่ดีมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ เวลาเราจะเจอเรื่องร้ายมักจะรู้ตัวล่วงหน้าก่อนหรือจะทำอะไรเนี่ยก็จะรู้ว่าควรจะต้องจัดการยังไงส่งผลให้เรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแหมดวงเกิดเนี่ยพระเกตมันร้ายนะเดือนนี้ต้องระมัดระวังจะทำอะไรก็ระวังคนจับจ้องนะครับ เอาผิดเอาโทษอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังที่สำคัญเนี่ยนะมีดาวพระศุกร์เนี่ยเล็งดวงชะตานะครับเล็งดาวเสาร์อยู่ศุกร์กับเสาร์เนี่ยดาวศุกร์เลขหกนะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูและเป็นคู่ที่สำหรับผมแล้วนะเป็นดาวคู่อริที่ แรงสุดแค้นกันสุดนะครับ ศุกร์เล็งเสาร์เนี่ยเสาร์เนี่ย อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ผมให้ความสำคัญตัวแปรอยู่ที่ดาวพระเกตเลขเก้าเนี่ยถ้าดาวพระเกตเลขเก้าของท่านเข้มแข็งผมว่ารอบนี้เนี่ยเสาร์ก็จะเข้มแข็งตามไปด้วยนะครับแต่ถ้าพระเกตไม่ดี ก็ต้อง เป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังระมัดระวังหลายอย่างเลยนะครับทั้งเรื่องของครอบครัวนะครับเรื่องของ การงานนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องของบุตรหลานอีกอะไรอย่างเงี้ยการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ก็ต้องเลื่อนไปอีกนะครับคือ ชาวลัคนาราศีมังกรอยากรู้ว่าพระเกตดีไม่ดีมาเช็คดวงกันดีกว่าแบบนี้ จะดีที่สุดนะครับแล้วก็ดาวพระราหูนะครับพระราหูเนี่ยดาวเลขแปดเดือนนี้ก็หยุดนิ่งอยู่กับที่อยู่ในเรือนพันธุเนี่ยแหละนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย ก็จัดว่าเป็นช่วงเดือนที่ คือคือด้วยความที่ เสาเกต ศุกร์ราหูเนี่ยมันมันส่งผลถึงกันหมดเลยนะครับ ก็คงมีเป็นเดือนที่วุ่นวายหน่อยอ่ะเออ ความคิดวุ่นวายมีการเดินทางไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับชาวลัคนาราศีมังกรหาเวลาพักผ่อนด้วยกันแล้วกันอย่าให้เครียดมากนะครับไม่ดี มีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนก็ก็อยากให้ทำนะนะครับช่วงที่จังหวะดาวพระเกตเลขเก้าเนี่ยมาอยู่กับพระเสาร์แบบนี้เดี๋ยวเดือนหน้าพระเกตก็ย้าย มันอยู่แบบนี้แหละอีกสักเดือนเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าอีกหน่อยนึงเดี๋ยวพระเกตก็ย้ายแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ ต่อไปดาวพฤหัสเลขห้าเนี่ยดาวพฤหัสเลขห้าอยู่ในเรือนศาสตร์ชะเป็นเกษตรตำแหน่งนี้ดีค่อนข้างที่จะดี ช่วยเหลือชาวลัคนาราศีมังกรได้เยอะนะครับ พระดาวพฤหัสเนี่ย เอ่อ นอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นเกษตรในเรือนสาชะอย่างน้อยนะ ไปไหนมาไหนเนี่ยยังมีคนช่วยเหลือนะ ยังมีคนที่คอย support ท่านนะนะครับ แต่เยอะแยะมากมายไหม ก็เอาเป็นว่าคงมาทำให้เรารู้สึกว่าเออเราได้เจอคนจริงใจบ้าง อาจจะไม่ใช่คนรู้จักเก่าแก่ หรืออาจจะไม่ใช่คนที่เราสนิทมักจีกันอยู่แล้ว อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนิทแหละ เจอกันผ่านกันอาจจะรู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทกัน แต่ก็แสดงความจริงใจให้ความช่วยเหลือชาวลัคนาราศีมังกรได้อยู่นะครับ อีกดวงหนึ่งที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก็คือดาว พระอังคารเลขสาม พระอังคารเลขสามเนี่ย เป็นห้าเออเป็นห้าแก่ลัคนา อันนี้มันเป็นพินทุบาทนะ ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยญาติพี่น้องในตระกูลนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภด้วย ไปอยู่ในเรือนปุตตะ เป็นพินทุบาท คือผมว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย ดวงปีนี้เข้มแข็งนะ แต่ว่าเดือนกันยายนเนี่ย เอาหนะคนเรามันจะดวงดีไปตลอด มันก็คงไม่ได้ มันต้องมีช่วงเวลาที่ร้ายกาจบ้างในชีวิตนะครับ ดาวพระอังคารอยู่ตรงเนี้ย ก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ก็แล้วกัน อย่าไปมีเรื่องนะครับ อย่าหัวร้อนง่ายนะครับ คุมสติ คุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้ให้อยู่ มันเป็นช่วงเวลาที่ฟิลขาดได้ง่ายในช่วงเดือนกันยายนนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องเสียเปล่าๆนะครับ เดือนนี้มีดาวย้ายน้อยมากนะครับ มีแค่ดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวอาทิตย์นะครับ เอาวันแรกก่อนนะครับ ในวันที่สองกันยายน ย้ายต้นเดือนเลย สองกันยายนเนี่ยทั้งดาวพุธและดาวศุกร์เนี่ยครับ ย้ายพร้อมๆกันเลยนะนะครับ ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยโคจรไปอยู่ในราศีสิงห์ในเรือนมรณะนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรผมว่าเป็นเดือนที่เหมาะกับการเดินทางอยู่นะนะครับ เดินทางได้ก็ดีไปในสถานที่ใหม่ๆหน่อย ไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไปซะหน่อยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดี มันแก้ไขแก้ดวงกันไปทำเรื่องราวได้แย่ที่มันจะเกิดขึ้นมันจะได้เบาบางลงไปบ้าง อย่าไปจมอยู่กับเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆ ออกไปทำอะไรแก้ไขปัญหาเป็นช่วงเวลาที่ดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สิบเจ็ด กันยายนเนี่ยดาวพระอาทิตย์ย้าย ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องอาการเจ็บป่วย แต่ไม่ใช่เรานะ เป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่เอาไว้หน่อยนะครับ มีอะไรก็ดูแลกัน อาจจะเป็นช่วงที่วุ่นๆหน่อยนะ เออ งานก็วุ่นวาย เพื่อนฝูงก็เยอะแยะนะครับ เรื่องงานก็แหม แต่จะเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่อีกเจ็บป่วย ก็เป็นช่วงเดือนที่ พิสูจน์ตัวเองในช่วงเดือนนี้นะครับดวงที่มันมั่นคงเข้มแข็งเนี่ย ของเราจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดือนเดียวเดือนเดียวอย่าไปเสียกำลังใจมันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะที่จะย้ายก็คือในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน นะครับยี่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ยดาวพระศุกร์เลขหกย้าย ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือน เอ่อกัมมะด้วยโคจรเข้าไปอยู่เรือนสุภะนะครับพระศุกร์ย้ายตรงนี้เนี่ยจัดว่าค่อนข้างดีนะเอ๊ะ เป็นนิดนี่หว่า <laughs> พระศุกร์เนี่ยย้ายมาอยู่ตรงนี้มันเป็นนิดนะนะครับแม่ เรื่องงานน่ะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเดือนนี้วุ่นวายมากเลยแล้วก็งานมีปัญหาด้วยนะนะครับความสำคัญของเรามันก็น้อยลง เออก็ เอานะเป็นกำลังใจให้นะครับอาจจะมีเรื่องเดินทงเดินทางซะหน่อยนะผมว่าก็เดินทางไปเถอะถ้าเดินทางไปแล้วทุกอย่างมันดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้แก้ไขปัญหาก็ทำนะครับแต่ว่าไม่ได้รุนแรงหรอกเพราะว่าอย่างน้อยๆนะ นะครับดาวเสาร์เนี่ย ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีเป็นเกษตรนะครับดาวพระราหูเนี่ยดาวการเงินไปอยู่ในราศีเมษในเรือนพันธุก็ต้องบอกว่ามันยังอยู่ในช่วงที่ราศีพระราหูเนี่ยไม่ได้ทำร้ายอะไรกับชาวลัคนาราศีมังกรมากนักนะครับมันเป็นแค่ช่วงเวลาเดียวเดือนกันยาที่ดาวอื่นๆเนี่ยมันส่งผลเท่านั้นเองแล้วก็ดาวพฤหัสเป็นเกษตรก็ดีอยู่ในเรือนสาชะยังมีคนช่วยเหลือเกื้อหนุนตัวแปรสำคัญอยู่ที่พระเกศที่ผมพูดตอนต้นเท่านั้นเองมาเช็คดาวพระเกศกันว่าของท่านดีหรือของท่านร้ายถ้าดี เป็นเดือนที่แก้ไขปัญหาผ่านไปได้แต่ถ้าดาวพระเกศร้ายต้องมาหาวิธีแก้ไขกันนะครับเอาละก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง โหราภาษากฎหมายของผมนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกด Subscribe ไว้ให้หน่อยนะครับกดไลค์ไว้ให้ด้วยก็ดีท่านไหนติดตามทาง Facebook Fanpage ก็กด Follow ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของผมนะครับผมมีทั้งคลิปดูดวงรายเดือนนะแล้วก็มีคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์นะครับแล้วก็คลิปความรู้เรื่องของฮวงจุ้ยนะครับเอาไว้ยังไงก็เข้าไปดูกันนะครับดวงประเทศก็มีนะเข้าไปดูได้ แนะนำให้เข้าไปดูเรื่องดวงประเทศท่านจะได้รู้ว่าจะ ปฏิบัติตัวอย่างไรดีกับการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ